อ่ะกดละ
โอเค
หนึ่งสองสามแล้วก็สวัสดี
ห
เออเริ่มเลยนะ
นึ่งหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องพร้อมเปย์นะคะ
เย้
เย้ วันนี้เราจะมาเอ่อทำการ reaction กัน
เป็นครั้งแรกของช่องนี้
เป็นครั้งแรก ใช่ของช่องนี้ เพราะว่ากว่าเวลาเราจะนัดกันมาเจอได้เนี่ยมันยากมากมาก
ใช่
ใช
ค่ะ อ่าทีนี้
่
ด้วยความที่เป็นติ่งอยู่แล้วเราก็อยาก react อะไร
จริงอยู่แล้ว
อื
อ่าใช่
อย่างนี้
ม
อ่ะ
วันนี้เราจะมา react วงอะไรคะ
ต้องวงนี้วงแรกค่ะ
เราจะมาวงอะไร โอ้ใครเห็นไหมคะ วงนี้วงอะไร
วง
Stray Kids หรือว่าเด็กหล้งของเรานั่นเอง
Stray Kids เย
ใช
นะค
ค่ะ
่
ะ
เราเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แฟนคลับเราเป็น Stay อยู่แล้วเออ
อ่าเขาจะมาขาย
อืม
ใช
เราจะมาขาย
ใช
่
เราสองคนค่ะ
่
อ่ะเป็นอุ้ยเดี๋ยวค่อยถามทีหลังปะว่าชอบใคร
เออได้
ได้ได้
เออเราดู
ได้ได้เรา
ได้
ก่อน
มาขายก่อน
ได้ได้
เออ เนื่องจากอะไรทำไมถึงอยากดู
อ๋อเพราะว่าคือจริงๆเราเป็น FC ตึกดำเราก็เลยแบบไปตามดู Kingdom ที่แบบวง iKON เขาเล่นอยู่เออไปไปแข่งขันอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอ๊ยวงนี้เก่งมากเลยก็เลยมาถาม
อืม
อืม
เพื่อนเห็นเพื่อนชอบอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เออเราก็ขายเต็มที่ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาดู เออเพลง God Menu กันเนาะ
อ่าเขา
ใช
มา
บอกว่าเป็นเพลง่ที่ดังของ Stray Kids เลย
ใช
ใช่
ที่หลายๆค่นน่าจะรู้จักกัน
ใช่
เอ๊ะ
อ่ะ
เอ๊ะเรียก
มา
เอ๊ะ
ว่าอ่ะเราจะไปดูกันเลยค่ะ
เราจะไม่รอช้า
หนึ่งสองสาม
ไป
อ้าวเล่นสิ หล่อค่ะ
เออ คนนี้ชื่ออะไรนะ
ชังบิน คนนี้ชื่อชังบิน
ชางบินเป็นแรปเปอร์เราจำได้เพ่ราะเราดูใน
ใช
Kingdom เขาแรปเดือดมาก
อืม
อุ้ยคนข้างหลังเมื่อกี้ทำอะไร
คนนี้ก็ดี
เดี๋ยวก่อนคอนเซปต์ของเพลงนี้คือ
ร้องไห้ คือเป็นเชฟค่ะทำอาหาร
อ๋อโอเค แรปเดือดมากวงนี้
เออ
production ดีเวอร์
เออ
เออ นานๆทีเนาะตึกฟ้า
โอ้ยเรารู้จักคนนี
ชื่อ้ว่า
I N น้อง เป็นน้อง โอ้ยเป็นการทำอาหารที่เดือดมาก
จริง
เดือดมาก เขาใช้ท่าของอะไรนะ
ทำแบบตรงป่ะ
เป็นเชฟอะไรนะ
ซอเบป่ะ
เออเออที่เขาแบบอย่างเงี้ย
เออ
เออ
โอ้ยไอเอ็นลูก เดี๋ยวแม่ทำอาหารให้กินเลย
นี่ โอ้
โอ้คนนี้ ชื่ออะไรนะ
ฟิลลี่
เสียงเขาดีมากคือตามตอนที่ดูเออแบบ
ฉันชอบมาก
เออ
โอ้ไอเอ็นลูกเอ้ย
เออได้ชม
โอ้ยลูกเอ้ย โอ้คนนี้หน้าดีมากอะหน้าแบบเป็นเอกลักษณ์มาก
แฮยอนเจค่ะ เมนฉันเองค่ะ
โอ้ขายลูกเร็วขายลูก
เออ
โอ้คนนี้ร้องได้ด้วยเหรอ
ได้สิเขาเป็นออราวเวอร์
อืมเขา เมื่อกี้เห็นเขาแรปเดือดอยู่โอ้เดือดมากนึกว่าโดนต่อยอ่ะเหมือนคนมาแบบตูมตูมตูมอย่างเงี้ย
อันเนี้ย แต่เพลงแบบมันค่อนข้างสั้นนะเพราะมันแบบดนตรีมันหนัก
มาอีกแล้ว
เพลงติดหูมาก
เออใช่
ติดหูท่อนอะไร
แท่งแท่งแท่งตุ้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 ง
ท่าท่าท่า
คนนี้เท่มากอ่ะ
เออจริงโอ้สับเมื่อกี้เขียงหักเลยนะถ้าสับเมื่อกี้ถ้าเรา
โอเค
เออใช่
ทำเองนี่หักเลยเขียงหักเลย
เปปังอลังเวอร์อุ๊ย
โอ้คือ
อันนี้คือ Backdoor เป็นเพลงต่อ
อ่าเหมือน
อ๋อคือ
ไป
แบบ
เขาทำ
ถัด
มันเป็นเพลง
ต่ออ่
จากใช
ต่อกันใช่
า
่
ป่ะ
โอเค
โอเคจบไปแล้วนะคะ ลืมบอกว่าจริงๆเราช่องเราไม่ใช่มีแค่แบบ React อย่างเดียว
เออใช่เราลืมเลยเพราะเราแต่จะหวีด
อืม
เออ
อย่างเดียว
ตายแล้วก็เมื่อกี้ไม่ได้อะไรด้วยนะ
ไม่ได้มัวแต่จะหวีดอย่างเดียวเลยว่าน้องเก่งมาก
คือ มันจะมีช่วงที่แบบว่าจับผิด MV ก็คือให้ทุกคนแบบเราตั้งคำถามแล้วทุกคนตอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ เกี่ยวกับ MV อันนี้โอเคได้
เออ โอเคเป็นไงบ้าง
รู้สึกว่าเพลงติดหูเนาะฟังครั้งแรกแบบ
ใช่ใช่ใช่
ติดหูเลยแล้วก็แบบท่าท่าท่าเนี่ยได้ยินแบบอื้อหือ
อืม
มันแบบเป็นที่แบบคอนเซ็ปต์ของ K-pop ที่ไม่เคยทำมาก่อนเนาะ
อื
เออใช่
ม
มันก็เลยแปลกใหม่ดี
ก็มีอืม
ใช่แล้วก็ที่ชอบมากอีกตรงหนึ่งก็คือเหมือนเวลาเขาถ่ายอะกล้องที่เขาใช้อะ
อ่า
transition ใช่ปะ
ใช่คือเคยเห็นไอ้ในฮอลลีวูดอะที่เขาไปถ่ายกันแล้วมันเป็นแบบเหมือนจะ
อ๋อ
slow แล้วมันก็เร็วๆวืบ
อ่า
มันเป็น มันเป็นกล้องหุ่น
แบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
ยนต์ใช่ปะมันเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ฉันไม่รู้
แกมบอร์ดเออเขาเรียกว่า GAMBot เขา
เออฉันไม่รู้ไม่รู้เลย
ซีฮูบอ
เรียกว่า GAMBot เออเขาเอาเทคนิคนี้มาใช้
ใช่แต่ว่าฉันแบบฉันชอบมากแล้วก็ฉันชอบฉากมันจะมีแบบอยู่ในครัวใช่ไหมแล้วก็
อืม
อืม
ฉันชอบฉากที่มันเป็นแบบอยู่ในสนามแข่ง
อ๋อ
เออคือ
เออเออ
มันเป็น
ฉันว่ามัน
ใช่
ความ mix ที่แบบมันดูไม่ลงตัวแต่มันก็แบบ
เท่มาก
เออเข้ากันได้
ใช
เออเข้ากันได
เออเข้ากัน่ได้ดีใช
้ เออ
อื่ม
อ่ะ มาถึงอันนี้แล้วกัน
อ่ะเราจะมา
เอ้ยลืมถาม
ว่า
เออ เป็นเมนใครคะ ชอบใครคะ พอจะรู้จักหรือยัง
เมื่อกี้รู้จักคนเดียวเรา
รู้
ไหนคนไหนฉากตอนฉากไหน
รู้จักคนเดียว I I N
I N นะ
น้องออกมาฉากแรกจำได้เลยน้องคนนี้แบบยิ้มตาเหมือนแมวแบบ
อ๋อชอบคนที่แบบยิ้มเก่งอะไรอย่าง
มาอย่างเงี้ยแล้วเหมือนจริงเออใช่
คนนี้เป็น
นี้
แล้วก็ตาตีตี
มักเน่เหรอใช่ไหม
ใช่เขาเป็นมักเน
เอาเป็นมักเน่ด้วยเออใช่ไม่
่เออ
อืม
น่าดูแล้วอยากซื้อขนมให้กินเลยอะ
เออ พร้อมเปย์
แต่ว่าน้องก็หุ่นดีนะ
พร้อมเปย์กระเป๋าตังค์มันแบบ
ใช่
สั่นอย่างนี้เลยอะ
พอเปย์จริง
เออ
เออพร้อมเปย์ของจริง
แล้วก็ นุ่นอ่ะ
ใช่จริงๆอ่ะเราชอบฟิลิปเพราะว่านางพูดภาษาอังกฤษจริงๆเราแบบเวลาคนที่พูด
เออ
อ่า
ภาษาอังกฤษแล้วสำเนียงมันแบบนางดูเป๊ะปังมาก
เอ้ยแต่แต่เมื่อกี้เสียงเขาเท่มากเลยนะ
ใช่แล้วเสียงนางต่ำมากฉันแบบโหเคป๊อปแล้วก็ร้องเสียงต่ำขนาดเนี้ยมันมีไม่กี่คนนะ
เออเสียงเสียงเสียงนางเท่มากเลยอะเออเสียงเท่
เออมันมันเหมือนเป็นแบบท่อนที่แบบเขาเรียกอะไรอะท่อนที่มัน
นางเท่
hook song อะไรแบบนี้เลยปะ
เออ
ใช่
ท่อนที่มันเด่นไปเลยอะ
แต่จริงๆถ้าถ้าเราไม่ได้ดู MV แล้วฟังเสียงอะจะรู้เลยนะว่าคนไหนร้อง ถ้าแบบฟีฟิลิกมาก็เออ
จริงจริง
รู้เลยเพราะว่าเสียงเขาแบบ
ใช่ฉันก็เลยชอบ
ไอ้นี่จริง
เออส่วนตัวนี้
อืม
อืม
ก็ชอบทุกคนนั่นแหละแต่ว่าหลักๆก็คือเป็นฮยอนจิน
ไม่เลือกมาก
นี่ไง
เออกับฟีลิกเออเลือกไม่ได้
เลือกไม่ได้คือ เลือกไม่ตอนแรกเลือกไม่ได้
ฉันชอบทุกคน
ใช่เลือกไม่ได้
เออชอบทุกคนจริงๆเราชอบทุกคน
เออแล้วก็มีตุ๊กตายอนจินอยู่ด้วย
อืม
อ่ะพอมาถึงช่วงนี้แล้วช่วง
อืม ที่เราจะมาแข่งกันตอบ
ตอบ
เออมันคือช่วง
คำถาม ว่าเมื่อกี้ที่เราดู MV กันไปเนี่ย
อืม
อืม
ใครสังเกตอะไรได้บ้างใน MV นะคะ
อืม อืม
ฉันจะเป็นคนถามนะเพราะ
ไม่ใช่เราจะหวีดอย่างเดียว
อืม
ว่าฉันเป็นสเตย์
โอเค โอเค
โอเค
ได้
พูดตรงๆนะไม่ได้ดู ไม่ได้ดูว่ามีอะไรวะคือเราต้องแยกเว้ยเราจะหวีดหรือเราจะแบบตั้งใจดู
เพราะรออย่างเดียว
เอาใช่
ใช่ไม่เป็นไรเรา
จำได้อย่างเดียวเลยท่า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 อยู่เงี้ยอยู่เงี้ยอย่างเดียว
ใช่
โอเค
มาคำถามแรกนะ
โอเค
ท่อนเนี่ยดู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 อ่ะ
อืม
เออที่ร้องครั้งสุดท้ายเลยนะท่อนสุดท้ายเลยอะที่มันก่อนจบอะ
อืม
เออมีมีมีคำร้องดูดูดูอะกี่รอบกี่ครั้ง
อืม
สี่
สี่เหรอ
เจ็ด
เจ็ดเหรอ
เจ็ดเหรอ
อืม
เออเดี๋ยวนะตูเดี๋ยวก่อนเราจำท่าก่อนมันจะเต้นตูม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 เจ็ดเจ็ดเออใช่เจ็ด
โอเค
เดี๋ยวนะ
เพราะว่าโยนโยนขึ้นไปสามสับอีกสี่
เฮ้ยเรา เธอเธอจะลอกเลียนแบบคนอื่นเลยเหรอ
ใช่ไหม
เปลี่ยนไวเวอร์
เออเอาเอาตอบสี่ก็ได้เราตอบไปแล้วเอาตอบสี่ก็ได้อะ
อ่ะคำ
ฉันก็ไม่ใช่จะถูกหรอกนะเจ็ดอะ
เธอตอบอะไร
เจ็ด
อ่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือหกค่ะ
แต่ฉันใกล้
อ่ะ
เดียว
สรุปอ๋อหกแสดงว่าโยนขึ้นไปสามแล้วสับ
ตุ้ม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 
ใหม่
เออ
ตูมตูมตูม
ตุ้มตุ้ม
ใช่
เออ น่าจะใช่แหละ เรา
อืม
ตาม
เราอย่า เราอย่าเถียงคนที่เป็นสเตย์เรา
ใช่
ใช
โอเคเรา
จริง
่ตามตามคลิปเลย
ยอมแพ้ โอเค
คำถามนักแต่งเพลงเวอร์
เอาไม่มันร้องไอ้นี่บ่อยไง
เออ
อ
โอเค
ก็เลยร้องตืก
ม
ต่อไปนะคะ
อ่ะ
เป็นคำถามที่สองรถที่เขียนว่า Stray Kids อะมันจะมีช่วงแข่งรถใช่ปะ
ตุย
อ่ะอุ้ยตายแล้ว
เราชอบเราไม่ได้ดู
รถที่เขียนคำว่า Stray Kids อะ
อืม
ทั้งเป็นป้ายทะเบียนแล้วก็เป็นข้างๆอะ
อืม
มันเป็นรถสีอะไร
มีมี choice ไหม
มีสองสีมีสองสี
มีมี choice ไหมรู้สึกว่าเราพลาดไปเยอะมากเราตั้งใจดูแต่ว่าเราจำสีไม่ได้
มีสองสี
เอาจริงๆถ้าแต่เอาแบบเอาตรงๆก็คือพูดตามตรงว่าจำไม่ได้เลย
เออ เออ
รถกี่คันก็จำไม่ได้แต่ถ้าเอาตามแบบธีมเพลงอะที่สีที่มัน
จะไม่ได้
เออสอง
แบบ
อ่าอ่าอ่า
สีสองสีฉันแน่นอน
ผ่านผ่านตามันดูจะเป็นแดงกับดำ
ต้องมี อ่าแดง
อุ๊ยแล้วเธออะ
รู้ว่ามีสีแดงแน่
เราอ่านทัน
แดงกับขาวแล้วกันอะเขาดำเราขาวอะคนละฝั่ง
แดงแน่นอนเพราะตอนฉันตอบแดงแกหุย
อุ้ย
โอเค
ขึ้นมา
สีแดงถูกต้อง
โอ้
อีกสีหนึ่ง อันนี้ดำอันนี้ขาวใช่ปะ
เออ
ไม่มีใครถูก
โอ้ยทำไมอ่ะ
น้ำเงิน
ถูกต้อง
อ้าวทำไมเมื่อกี้ไม่ตอบ
เป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน
ไม่
โอ้ my god
นะคะ หรือว่าสีแดงกับสีฟ้าก็ได้
อ๋อโอเค
มันใกล้เคียงกัน
ไม่ฉันแบบคับคายคับคา
เออโอเคโอเค
เออ
เออก็ได้อยู่
ไปย้อนดูได้นะทุกคน
ยอมแพ้ ยอมแพ้ยอมแพ้
แล้วก็แบบท่อนสาม
คำถามที่สาม
ถ้าถ้าเออคำถามสามอุ้ยขอโทษค่ะคำถามสาม
ไม่เป็นไรค่ะโป๊ะ
ตื่นเต้นไปนิดนึง
ไม่เป็นไรค่ะคลิปแรกได้ได้อยู่
เออ ถ้าท่อนบิดของลีกอะที่ที่เต้นแบบเนี้ย
อืม
วิน้องตกอีกแล้ว
เอาไปอีกแล้ว
ที่เต้นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คือมือด้านเนี้ย เป็นกำมืออยู่ หรือว่าเป็นหักแบบนี้อยู่ เนี่ย เป็นแบบนี้อยู่
อ๋อ
เป็นแบบนี้อยู่หรือว่าเป็นแบบนี้
รู้ว่ามันเต้นอย่างเงี้ย
ทำแบบนี้
สักอย่างที่มันเป็นอย่างเงี้ย
แน่นอน
ใช่ แล้วเธออะ
อ่ะเป็นแบบนี้ก็ได้อ่ะ
อ่านอ่านต่อ
ใช่ใช่
เป็นคำตอบที่
ผิดเหรอถูกสิ
ถูกค่ะ
เย้
แสดงว่า
ผ่านผ่านเราผ่าน
เราก็แปลกอยู่นะ
เออจำได้ว่าเขาต้องเอียงสักอย่างหนึ่งเหมือนจับ
แสดงว่า
เออ
มีดสักอย่างหนึ่ง
แสดงว่าตั้งใจ ตั้งใจดู MV
ตั้งใจมากเพราะว่าในหัวมีทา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 
ไม่ได้เตรียมนะทุกคน
โอเค
อันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะตอบไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆเออ
ไม่ได้เตียงเลยใช่ไม่ได้เลยจริง
เพลงเนี้ยก็ออกมาสักพักแล้ว แล้วก็เป็นเพลงแล้วก็ Back Menu เอ้ย เอ้ยไม่ใช่
God Menu
ๆตอนนี้
จริงปะเนี่ยเออ Back Door Back Door ฉันเอามาผสมกัน
วันนี้เป็นเต้
Back Door เป็นเพลงล่าสุด
เออ
โปรโมททีเดียว
โอเคโปรโมททีเดียวเลยอยากขายลูกอยาก
เออโปรโมททีเดียวจบ
จบ
ขายลูกค่ะ
เออ เออ นั่นแหละ เป็น Back Door แต่ว่าเราดูก่อนเมนูก่อนเพราะมันน่าจะเป็นแบบเพลงฮิต
อ่า
อืม
เพลงแบบเพลงชาติของ
อืม
Stray Kids อะไรเงี้ย
อืม
เพลงชาติเลย
แต่จริงๆสำหรับหนูนะหนูว่าวงเนี้ยเป็นที่น่าจับตามองนะเพราะว่า
อืม
อืม
เป็นแบบรุ่นเด็กๆเลยเพราะว่าเราติ่งในรุ่นเรานี่คือแบบบิ๊กแบงเกิร์ลเจนซู
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
เปอร์จูเนียอะไรเงี้ยเออนี่เป็นแบบ
อืมเขาเรียกว่าเป็น
gen ใหม่เลย
gen สี่
ใช่
Stray Kids จะเป็น gen สี่ใช่
เออที่ที่ ที่น่าติดตาม
อืม
ที่มามืดกำลังมา
เออกำลังมา
ใช่
ก็รอ support ตลอดไปอะไรเงี้ยให้น้อง
โอเค
ใช่
ประสบความสำเร็จ
ได้
ต้องลองไปตามดูเพลงอื่นๆจริงๆแล้วเหมือนจะแบบดีหลายเพลง
เออดี
ใช
ใช่
หลายเพลง
่
คือถ้าใครอยากให้เรา react เพลงอะไรอ่ะก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
อ่ะ ได้เลยข้างล่างเลยค่ะ
ใช่เราพร้อมจะ react ถ้าเรามีเวลาว่าง
ใช่
แต่ก็จะพยายามมีเวลาว่าง
ใช่ค่ะ ใช่
ใช
ใช่
่
ใช่เราใช่พร้อม
ใช่อะไร
เออใช่
กันเลยใช
ใช่ใคร
่
ใช่กดไลค์
จากนี้ไปจะฟังเพลง Stray Kids ไหมคะ
โอ้ยฟังแน่นอนเอ้ยเดี๋ยว
ฟังแน่นอน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปแอบฟัง Backdoor เลยพอดีเขาขายของมาแล้ว
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปแอบ
ต่อ
อืม
ฟัง
พอดี
เบคโดก็ปัง ปังในปัง
โอเค
ปังต่อกัน
อืม
เออ
โอเค
โอเค
งั้นวันเนี้ยเราก็
ก็เดี๋ยวเราจะลาไปก่อนนะคะ ใครอยากให้เออ reaction เพลงไหนวงอะไรมาได้หมดเลยผู้หญิงผู้ชายหรือว่าจะเป็นวงไทยเกาจีนอะไรได้หมดเลยค่ะ เพราะพวกเราเป็นสายติ่งอยู่แล้ว
เออ
เราติ่งกันหลายวง
ใช่
ใช
มาก
แต่วันนี้เป็นครั้งแรกเนาะก็จะแบบมีความผิดพลาดนิด
่
ค่ะนิดนึง
นึง
ใช่นิดนึง
ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ ก็จบคลิปกันเท่านี้เนาะ
อืม
ได้โอเค
เออก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกดอะไรนะ sub โอ้
กด subscribe
Subscribe
สำเนียงไม่ค่อยดี
กดกระดิ่ง เออ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอ
บ๊าย
บ๊ายบายค่
กันคลิปหน้าค่ะ
บาย
สวัสดีค่ะ
ะ นี่ค่ะ
กดหยุดไหม